เกษตรมือใหม่นะจ๊ะ นี่เราก็มา เพาะ หอมแบ่งนะคะ เมื่อวานก็ซื้อหอมแบ่ง มาครึ่งกิโลเนาะ กิโลละแปดสิบนะคะ นี่ ปลูกแบบของเรานะคะ ก็ผสมดินเนาะ เกษตรมือใหม่นะจ๊ะ ปลูกทุกอย่างที่กินได้เนาะ แล้วก็อีกแบ่งจะทำเป็นสามลังนะคะ ลังนี้ก็แต่ก่อนแอดมินก็ เอ่อ ขายอ้อยคั้นน้ำนะคะ แล้วก็เอาลังมา แช่ ท่อนพันธุ์ส่งเนาะ ขายท่อนพันธุ์ส่งนะคะ แอดมินก็เอาอันที่เสียๆนะคะ ก็วันนี้ก็จะปลูกหอมแบ่งสามลังนะคะ เพาะไว้ก่อนเนาะแล้วค่อยขยายเด้อ คือมันรกมากเลยค่ะ เราต้องมาใช้อย่างนี้เนาะ นี่ก็ชะอม ค่อยๆปลูก เมื่อวานฝนตก ทำวันละนิดวันละหน่อยนะคะ ทำวันละนิดวันละหน่อยเนาะ ก็ปลูกสามแถวนะคะ ก็เก้า เนาะ ก็เก้า ทดลองดูนะคะว่ามันจะขึ้นไหม ว่ามันจะได้รับประทานไหม แพงเหมือนกันนะหอมแบ่งเนาะ เดี๋ยวเราก็จะเอาฟางกบไว้ อันนี้ลองทดลองนะคะ ทดลองเนาะ จะได้รับประทานไหม เดี๋ยวจะเอาฟางกบ ฟางกบนะคะ นี่เรารดน้ำไว้แล้วเนาะ วันนี้ทำแค่ สามลังนะคะ อันนี้ฝากพี่ชายเข้ามา ไว้ให้วัวเนาะ ทดลองนะคะ ใครมีวิธีแนะนำ ได้เนาะ เกษตรมือใหม่นะคะ เดี๋ยวรดน้ำแล้วก็ จะปิดฝาไว้เนาะ ทำไปเรียนรู้ไปค่ะ อันนี้วิธี ของแอดมินนะจ๊ะ เวลาเรารดน้ำมันจะได้ ไม่กระเด็นกระดอนเนาะ ช่องโลกหมุน อันนี้ลองสักสามลัง สี่สิบบาท ซื้อเขามัดละสิบบาทนิดเดียวเองค่ะ ยำแทบจะไม่ได้อะไรเลย ยำแทบจะไม่ได้อะไรเลย เนาะ นี่ อันนี้ก็ได้สามลังนะคะ ปลูกชะอมไปแปลง มาลุ้นกันเนาะ เดี๋ยวเรารดน้ำ รดน้ำแล้วก็จะเอาฝาลันปิดไว้นะคะ มันบ่มไว้เนาะ มันบ่ม ไปเอาน้ำก่อนนะคะ เหนียว ค่อยๆทำเนาะ จะไม่ตัดต่อนะจ๊ะเนี่ย เราก็ ใช้น้ำนี่รด เพื่อไม่ให้ดินมัน กบนะคะ จะทำสามแปลง เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเพาะผักบุ้งนะคะ ใครมีวิธีแนะนำก็บอกด้วยเด้อ อันนี้เราเก็บวัสดุที่เราเหลือใช้นะคะ เพื่อไม่ให้ดินมันกระเด็นเนาะ รดให้ชุ่มนะคะ ใช้ฝักบัวรดให้ชุ่มเนาะ เดี๋ยวเราก็จะเอาฝามาปิดไว้นะคะ เอาฝาก่อนนะคะ ฝาที่เรา ไม่ค่อยได้ใช้เนาะ ก็เหมือนเราหมักไว้เนาะ แอดมินก็จะทำ ลัดขั้นตอนนะคะ รกมาก เหมียว แอดมินก็จะไม่ตัดต่อคลิปนะคะ ทำแบบบ้านๆ รกมาก ค่อยๆทำ อุ้ย นี่เราก็ปิดไว้นะคะ ปิดไว้ นี่ เอาลังโฟมปิดไว้นะคะ เพื่อไม่ให้โดนแดดเนาะ ก็เหมือนอบไว้นะคะ เอาไม้มา ก่อน ทำวันละนิดวันละหน่อย เอาไม้มาทับไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวมันจะบิน แล้วก็ฟางก็เก็บไว้ ไปใช้พรุ่งนี้ ทำอะไรยังไม่ค่อยได้เยอะนะคะ แขนยังไม่ค่อยหาย อืม โอ้ย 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 อืม รกมากเลย ค่อยๆ ค่อยๆนะคะ ต้องขออภัยนะคะ ช่องโลกหมุนเนาะ นี่ก็จะ หมดนี้เนาะ ก็เหมือนเราไป บ่มไว้ ให้รากมันงอกแล้วค่อยขึ้น เข้ามานี่ นี่เราก็ไม่ให้แดดส่องนะคะ นี่สี่สิบบาทเหลืออยู่หน่อยนึง ถ้าเราซื้อสี่สิบบาทมากินก็ได้แค่ไม่กี่เวลาเนาะ แล้วก็ เก็บรังของเราไว้นะ ค่อยๆทำนะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาชมคลิป เกษตรมือใหม่นะคะ เกษตรมือใหม่นะคะ เราก็จะปลูกอะไร ที่มันกินได้เนาะ ปลูกมันทุกอย่าง ปลูกมันทุกอย่าง โอ้ยร้อน เห็นเป็นรูปเป็นร่างอะเนาะ นี่เราก็หมักไว้นะคะ เขาเรียกหมักแล้วใส่รังโฟมไว้เนาะ ก็เหมือนเราบ่มแต่เรา ใส่ดินเลย อันนี้เป็นวิธีของแอดมินนะคะ ทดลองเองเนาะ ใครมีวิธีดีๆก็ มานั่นได้